สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำตัว ปลั๊กไฟ Universal นะครับซึ่งตัวนี้ตัวเดียวสามารถพกพาไป ท่องเที่ยวต่างประเทศได้ทั่วโลกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวนี้ มันสามารถ ใช้กับปลั๊กทั่วโลกได้จริงเลยใช่ไหมนะฮะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับถุงนะฮะมันจะใส่ในถุงอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มีถุงพกพาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะฮะก็จะอยู่ในกล่อง กล่องอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูตัวตัวปลั๊กกันเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูตามคู่มือนะครับอันนี้เป็นปลั๊กแบบ อี ยู นะฮะตัวนี้ ตัวนี้ปลั๊ก อี ยู นะครับ มีปลั๊กแบบ ยู เค แล้วก็ ยู เอส นะครับ ซึ่งก็สามมาตรฐานนี้ก็สามารถใช้ได้ทั่วโลกเลยนะครับ ส่วนระบบไฟไม่ต้องห่วงตัวนี้ตัวเดียวนะครับ รับได้ทั้งไฟ หนึ่งร้อยสิบแล้วก็สองร้อยยี่สิบได้นะฮะเหมือนมีตัวแปลงไฟ ในตัวนะครับมันสามารถรับได้ทั้ง หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็สองร้อยยี่สิบพร้อมกับเป็นหัว ยู เอส บี มาให้ด้วยนะฮะตัวนี้ตัวเดียวก็พกพาได้ง่ายเลย ก็ตัวนี้เสียบกับหัวชาร์จ ยู เอส บี เสียบชาร์จโทรศัพท์อะไรได้เลยนะครับ เพราะมันทำการแปลงไฟเป็นหัวชาร์จโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูทีละอย่างกันนะครับ อันนี้ ตัวนี้จะเป็นปลั๊ก ยู เอส นะครับ อันนี้ก็เอาไปเสียบ เข้ากับเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศก็ถ้าเป็น มาตรฐาน ยู เอส ก็ใช้อันนี้ไปเสียบได้เลยนะครับ ถ้าเป็นตัว ยู เค นะครับ อ่า ยู เค ตัวนี้นะครับเป็นสามแง่งใหญ่ๆ เอาไปเสียบได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ อี ยู อี ยู นะครับ อี ยู มันจะมีตัวเสริมอยู่อันนี้นะครับ อยู่ข้างในนี้ ก็เอามาเสียบ อ่าอันนี้นะครับ ก็ใช้ได้เลย นะฮะและอุปกรณ์เวลาไฟฟ้าเวลาที่เราจะใช้ก็เอามาเสียบตรงด้านหลังอันนี้ได้เลยนะครับ ซึ่ง รูปแบบปลั๊กอันนี้สามารถ รองรับกับ ทุกรูปแบบของไออุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะเอามาเสียบนะครับ รองรับได้หมดเลย นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอ่านี่ทดลองให้ดูไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นนี้นะครับ หรือจะเป็นแบบแบบนี้นะฮะ หรือปลั๊กไฟสามตาบ้านเรานี่ก็ใช้ได้หมดรองรับได้ทุกมาตรฐาน นะฮะก็ถือว่าตัวเดียวนี้พกพาไปง่ายใช้สะดวกทั่วโลกเลยนะฮะ อันนี้เวลาเก็บก็ นี่ใส่ไว้ในนี้นะฮะ กดเข้าไป เวลาประกอบชุดเป็นใช้ เป็น ยู เค นะฮะก็ดันเข้ามา ปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะมี เป็นเหมือนล็อกกดนะครับสองข้าง นะครับ โอเคสำหรับปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเที่ยวได้ทั่วโลก โดยที่เราไม่ต้องเป็นห่วงว่าใช้ไฟ มาตรฐานอะไรหนึ่งร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบอ่าใช้ได้หมดตัว ยู เอส บี ก็มันจะแปลงมาเป็นตัวหัวชาร์จ เป็นหัวชาร์จกับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็รองรับ ได้ทุกมาตรฐานของปลั๊ก นะครับ แต่บอกไว้นิดนึงนะครับ ปลั๊กตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวแปลงไฟจากไฟสิบเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับคือถ้าไปเสียบไฟหนึ่งร้อยสิบ อันนี้มันก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับ ถ้าไปเสียบ กับไฟที่เป็นสองร้อยยี่สิบอันนี้ก็จะเป็นสองร้อยยี่สิบนะฮะ แต่ตัว ยู เอส บี ชาร์จตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนห้าโวลต์ออกมาเป็นมาตรฐานนะฮะ อันนี้น่าจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวบางท่านอาจจะเข้าใจว่าเอาไปเสียบไฟ กับหนึ่งร้อยสิบแล้วมันออกเป็นสองร้อยยี่สิบอันนี้ไม่ใช่นะฮะ ก็คือไฟเข้าเท่าไหร่ก็ไฟเข้าหนึ่งร้อยสิบก็ต้องออกหนึ่งร้อยสิบไฟเข้าสองร้อยยี่สิบก็ออกสองร้อยยี่สิบนะครับตรงนี้ ตัวนี้มันไม่ได้เป็นตัวแปลงไฟ เป็น แต่เป็นตัวแปลงมาตรฐานของปลั๊กไฟแค่นั้นนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้ตัวเดียวก็ ง่ายพกพาง่ายใช้สะดวกนะครับ ก็ใครไปท่องเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆก็ตัวนี้ แนะนำเลยนะครับ ก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหาตามร้าน อุปกรณ์คอมนะฮะอุปกรณ์ไฟฟ้าชั้นนำแต่บางร้านอาจจะมี นะครับต้องต้องหาดูกันหน่อย ก็ร้านอุปกรณ์คอมใหญ่ๆพวกนี้ก็น่าจะมีอยู่โอเคสำหรับปลั๊กไฟ ไปได้ทั่วโลกก็เอามาแนะนำให้ดูกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหากันได้โอเคขอบคุณครับ